สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้นะคะ ปอจะมาทำขนมที่นิยมใช้ในเทศกาลตรุษจีนนะคะ นั่นก็คือขนมเข่งนั่นเอง เป็นขนมพื้นฐานนะคะ ที่เราจะนิยมใช้ไหว้กันนะคะ ก็ตัวนี้นะคะเขาจะมีรสชาติหวาน และก็มีเนื้อสัมผัสที่เหนียวนุ่มที่ทำมาจากแป้งข้าวเหนียวนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูส่วนผสมกันก่อนค่ะว่ามีอะไรบ้าง สำหรับส่วนผสมของขนมเข่งนะคะ ก็จะมีแป้งข้าวเหนียว น้ำมะพร้าว น้ำตาลทราย น้ำมันพืช สีผสมอาหาร และกระทงใบตองแห้งค่ะ สำหรับอัตราส่วนติดตามได้ทางเว็บไซต์ foodtravel dot tv ค่ะ ขั้นตอนการทำขนมเข่งนะคะ ขั้นตอนแรกใช้น้ำมะพร้าวนะคะ ผสมกับตัวน้ำตาลทรายนะคะ อันนี้เราคนให้ละลายก่อนนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราใส่แป้งเข้าไปเนี่ยถ้าเราใส่แป้งลงไปเลยเนี่ยตัวน้ำตาลเนี่ยอาจจะไม่ละลายนะคะ อันนี้บางคนเนี่ยอาจจะใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงก็ได้นะคะ ได้เหมือนกัน แต่ตัวขนมเข่งเนี่ยก็จะได้สีที่ออกมาเป็นสีน้ำตาล หรือว่าตัวน้ำมะพร้าวเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นน้ำเปล่าก็ได้ใช้ได้เหมือนกันค่ะ อันนี้เราก็คนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าน้ำตาลจะละลายหมดค่ะ หลังจากที่ตัวน้ำตาลละลายดีแล้วนะคะ เราจะนำมาผสมกับตัวแป้งนะคะ ทำแป้งให้เป็นรูตรงกลางนะคะ แล้วค่อยๆเทน้ำใส่ลงไป ใช้มือนะคะ นวดก่อนนะคะ ให้แป้งละลายเข้ากับตัวน้ำมะพร้าวที่เราผสมเอาไว้นะคะ แล้วก็ค่อยๆเติมน้ำไปเรื่อยๆนะคะ การที่นวดแป้งก่อนเนี่ยนะคะ ทำให้แป้งนะคะ ไม่เป็นก้อนนะคะ เราก็ค่อยๆนวดไปเรื่อยๆ ถ้าเราผสมลงไปเลยเนี่ย ตัวแป้งอาจจะเป็นก้อนได้ค่ะแป้งนะคะ เราอาจจะใช้เป็นแป้งข้าวเหนียวดำก็ได้นะคะ ก็จะให้ตัวขนมเข่งมีสีดำนะคะ ถ้าเกิดใช้แป้งข้าวเหนียวดำเนี่ย ต้องผสมแป้งในอัตราส่วนข้าวเหนียวดำสองส่วน แล้วก็แป้งข้าวเหนียวขาวหนึ่งส่วนนะคะ ถ้าเกิดใช้แป้งข้าวเหนียวดำอย่างเดียวเนี่ย จะทำให้ตัวขนมเข่งเนี่ย มีเนื้อสัมผัสที่แข็งแล้วก็กระด้างนะคะ อันนี้ก็นวดไปเรื่อยๆ แล้วก็เติมน้ำไปเรื่อยๆจนหมดนะคะเดี๋ยวปอจะนวดไปเรื่อยๆจนเสร็จนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับมาดูกันอีกทีนึงค่ะ หลังจากที่เราผสมตัวแป้งเสร็จแล้วนะคะ แป้งก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือลักษณะคล้ายๆกับนมข้นหวานนะคะ ความความเหนียวประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาเตรียมพิมพ์กันนะคะ ใช้พิมพ์กระทงใบตองแห้งนะคะ ทาน้ำมันเล็กน้อยนะคะ เพื่อที่ตัวแป้งจะได้ไม่ติดกระทงนะคะ เวลาที่เรารับประทานจะได้แกะออกมาง่าย หลังจากนั้นเราก็จะมาหยอดลงพิมพ์กันค่ะ เอากระทงใส่ตัวลังถึงเอาไว้เลยนะคะ เพื่อที่จะให้ง่ายต่อการหยอดนะคะ แล้วก็ค่อยๆหยอดลงไป ประมาณนี้นะคะ เกือบเต็มกระทงนะคะ แล้วก็หยอดต่อจนครบนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะนำตัวขนมเนี่ยไปนึ่งในน้ำเดือดนะคะ ประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ แล้วเราจะมาดูกันอีกทีนึงค่ะ ค่ะหลังจากที่เรานึ่งขนมเข่งนะคะ ไปเป็นเวลา สามสิบ นาที เราก็จะนำมาแต้มจุดสีแดงนะคะ โดยใช้สีผสมอาหารนะคะ ในการแต้มเราใช้ด้านตรงท้ายนะของไม้ไม้เสียบลูกชิ้นเนี่ยค่ะ แต้ม เราแต้มขณะที่ยังอุ่นนะคะ ทำให้สีติดได้ดีนะคะ แล้วก็ที่เราแต้มสีเนี่ย เพราะว่าปอได้ยินมาว่ามันเป็นความเชื่อนะคะ การแต้มจุดเนี่ยเป็นการเสริมสิริมงคล เพราะว่าคนจีนเชื่อว่า ขนมสีขาวหรือว่าอะไรพวกนี้ค่ะ จะใช้สำหรับงานไว้ทุกข์นะคะ ก็ถ้าเราแต้มจุดสีแดงเข้าไปก็จะเป็นการเสริมสิริมงคลให้ขนมนะคะ ขนมเข่งตัวนี้นะคะ มีความหมายเหมือนกับขนมเทียนเหมือนกัน ก็คือความหวานชื่นราบรื่นแล้วก็อุดมสมบูรณ์นั่นเองนะคะ ก็วิธีการทำก็ง่ายมากเลย ลองไปทำตามกันดูนะคะ สำหรับอัตราส่วนต่างๆเนี่ยติดตามได้ทางเว็บไซต์ FoodTravel ดอท ที วี นะคะ สำหรับวันนี้ปอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ